นี่เราวันนี้เรามาเข้าป่าค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พ่อน้องเก้าอี้ พ่อน้องเก้าอี้มามุดหาดอกนางแลว
พออ้วนนี่นี่ไงนี่
เนี่ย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 ดอกมันมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ
พออาบะ
อันนี้ต้นมัน โอ้ยไม่ใช่ต้นมันต้นนางแลว
ไม่ใช่ต้นมัน
มา พาเข้าดู อันนี้มันมันบ่ขายสั่นปันวะ
มุดเข้าไป ฮะ
ที่ไหน
ไหน
มันเบิดเลยพี่
ดูสิเดี๋ยวแม่เข้าไปดูอุ้ย
เห็นทั้งหมดเลย
พ่อมันไม่เห็นหน้าพ่อแล้ว
เห็นไหม
เชติละเนี่ยมาเลยดูดูดะ ชิชิอติบะมันมาเลย
เอาดอกใหญ่ๆ
อืม
เอาอย่างนี้เนาะ
เออ
อืม
นี่เหรอ
เออเอาแบบนี้เออพ่อแม่ยายบอกว่าเอาดอกแบบนี้จะอร่อย
เออนี่ทอจะนี่นี่
เอาดอกใหญ่ๆ
เอาถือ เอาถุงเอาถุงไปเอาถุงถุงใส่ดิ
เอาดอกใหญ่ๆ
เพราะว่านี่ยายก็มันนี่พออาบะ
อันนี้อันนี้แม่พาลงไป อ๋อคือตัวเองน้องยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ
โดโด้เนาะ
อันนี้น้องเก้าอี้ครับน้องเก้าอี้
เลิกหรอกเด้อก็เก
แล้วก็ถ่ายก็ลงไป แม่บอกว่าให้เอาดอกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ
เออขัดตุกระบัว
เอ้า ขา
นี่ มานี่หน่อยได้เลยมาดูนี่
เอาน้องเก้าอี้ลงไม่ได้ไม่ต้องลงครับ เดี๋ยวยายเก็บให้ก่อน
ลงมาได้ไม่ได้ลง
ตอนพ่ออยู่เนาะตอนตอนที่พ่ออยู่พ่อพ่อจะเป็นคนรดน้ำนะตอนนี้พ่อแกไม่อยู่แล้ว
ครับ
อันนี้
ไม่ได้ขายได้คน
<laughs> ก็เก็บไว้กินอันนี้มันเป็นฤดูของมันแล้ว
ถ้าจะไม่ได้ขาย
ข้างล่างจะเป็นลำน้ำ ลำห้วย นกแปะ
ได้มันแล้วเนาะ <laughs> มุ่นมันเลยเนาะมุดเลยเนาะ
น้องก็รอแม่อยู่ตรงนั้นน่ะลูก พ่ออยู่ตรงนี้ก็มีไม่เอาไม่ได้ นี่เยอะเลย นี่มันจะออกมาแบบนี้นะคะ
ดอกใหญ่ๆเนาะ
เฮ้ย
นี่ตรงนี้ก็มีแต่ว่าตรงนี้ยังเอาไม่ได้
ดอกโดโด้ผัดโด้
ตรงนี้ยังเอาไม่ได้
เนาะ
อุ้ยถือไม่ได้แล้วพ่อถือ อุ้ยมีมดมีมด
ข้างล่างมีมีไหมเนี่ย
ไม่รู้ อุ้ยนู่นไงนู่นไงนู่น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 อยู่ตรงนู้น
มีมด
นู่นพ่ออยู่ตรงนู้นนู่นเยอะเลย ไปเอา ไปลงไปเดี๋ยวแม่ไปเอา ถุงก่อน วันนี้เรามาเที่ยวบ้านห้วยโป่งตำบล ตำบลแม่ตื่นเหมือนกันแต่ว่าอำเภอแม่ละมาด
อืมมีทุกต้นเลย
วันนี้แม่เป็นคนถ่ายนะวันนี้แม่ไม่เห็นหน้าแม่นะ เห็นไหมเอ่ยมันอยู่ข้างล่างนู่นพ่อ
เนี่ย
นู่นนู่นนู่นอยู่ตรงนู้น นู่นอยู่ตรงนู้น
จะหาหมดแล้ว
ไม่ เห็นอยู่ วันนี้เรามาเข้าป่าจริงๆ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายอันนี้จะเป็น อี พี สอง บ้านน้องเก้าอี้นะคะ เก้าอี้ Channel
ไปนู่นไปนู่น
อี พีสอง
มาหาดอกไหมครับอันนี้เขาเรียกดอกนางแรวพันธุ์ใหญ่ นี่ที่บ้านห้วยโป่งเขาไม่ขายกันนะครับทางนี้แต่ทางเราเขาขายเขาซื้อขายกัน
แต่ที่แต่ที่บ้านเราเขาขายใช่ไหม
อืม แค่นี้ที่บ้านเราประมาณ
นู่นพ่อ
ยี่สิบถึงสามสิบบาท
ห้าสิบบาทสิ
ประมาณเนี้ย
แต่ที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 ่กาฬสินธุ์ไม่มีนะ ที่บ้านเราไม่มีนู่นนู่นนะเห็นไหม จิ๊บ เห็นไหม เห็นไหม
มันเล็กดอกเล็กเลย
ไม่ไม่ไม่ต้องเอาเออเอารถ นู่นนู่น เออนั่นไง มันจะเป็นบานบานอ่ะมันจะบานแล้วอ่ะ ช่วงนี้ก็จะได้ยินเสียงรถ เพราะว่ารถเขา มา ขน สินค้าทางการเกษตรก็คือข้าวโพดนะคะ ทางนี้เขาทำข้าวโพด วันนี้เรา มาเที่ยวขี่รถมาเรื่อยๆ
เอาแต่นั่งแล้วไปให้ยายกินแทน
วันนี้เรามีของไปฝากคุณยาย
เดี๋ยวกลับบ้านเก็บ เอาเยอะๆ โอ้ความผิด
บอกแล้วว่าอยู่ข้างล่างมันมี
เอาถุงให้
พ่อก็ถือเอาสิ
เก็บให้เลย
พอแล้ว อุ้ยแค่นี้ก็เยอะแล้วเนี่ยเห็นไหม
ฮะ เออ
ถ้าพ่อตกลงไปข้างล่างมันจะเป็นน้ำอยู่หรอก มันจะเป็นแม่น้ำนะ
โอ้ยอยู่ข้างใจทั้งหลายคนนะ
บรรยากาศดีมาก หึ
โอ้ข้างใจทั้งหลาย
มันไปไม่ได้ไงมันลงไปไม่ได้ไง ฝั่งนู้นล่ะ แป้งไปเอามาหรือยัง
ว้า
ฝั่งนู้นนะ พอยังขึ้นมายัง
บ่
ขึ้นมาได้ยัง ไปแล้วนะถ้างั้นนะ ลูกจะตกนะ จิ๊บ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 เราก็อยู่ตรงนี้ เราก็อยู่ตรงนี้ค่ะเราก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ว้าวว้าวว้าวอะไรคะอะไรคะ น้องก็อยู่กับน้าแป้งเหรอ
มันก็อยากลงไปมัน
ลงไปไหนอะ
มันก็อยากลงไปกัน
ลงไปหาใคร วันนี้เรามาเอา
ต้องไปหาพ่อ
วิ่งจะไปหาพ่อ
ต้องไปหาพ่อเหรอแม่ แม่ช่วย
แม่ช่วยไม่ได้
แม่
ค่ะ
ต้องมีถุงใส่
เราช่วยแม่หน่อยดิแม่
เอาช่วยหน่อย <laughs> นั่นไงให้นะแป๊ะให้นะแป๊ะช่วย อุ้ยมียุงเลยลูก
คัน
คาน
มด
<laughs> คานก็มุด
มดแมลง
เยี่ยม
แต่ละต้นนี่เนาะ
มันน้ำมันเข้าไปในน้ำนะแม่
เยี่ยมเปล่า
แต่ละต้นเนี่ยมันมีทุกต้น
ย่ำ
ไปไปพอแล้วพอแล้วกินไม่หมดแล้ว
อ้าว
ไปฝากยายที่บ้าน
จะไปทางไหนอะ อ่าน้องก็จะไปทางไหนอะ
เรือมาขวัญ
ไปทางนี้อ่ะแม่
ไปได้ไหมล่ะลูก
โอ้มีแนวมาฝากเลย
ไม่ได้อะไรมาฝากเลย ขี่รถเล่นมาเรื่อยๆนะ เอ๊บ มาน้องอีเดินตามแม่มา
ไป เดินไปกับแม่ดิ
นี่จะเป็น ที่บ้านนั้นร่มรื่นนะคะอุ้ยอยู่นี่ก็มีพอ นี่ไง ข้างในนี่
นี่ไปเบิดยังวะ
เดี๋ยวเขาก็ปล่อยให้มันแก่ ดินมันอุดมสมบูรณ์ มันจะเป็น
เฮ้ยตัดภาพอ่ะ
ไม่
ไป
ไม่ต้องตัดเอาเต็มเลย นี่จะเป็นทางเข้าบ้าน
จะไปใช้ผัด
จ๊ะเอ๋มาปีนี้โตแล้ว
เออ
จ๊ะเอ๋โตแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมน้องโตแล้ว ข้างในบ้าน
เอาเสียได้
ในบ้าน เรามาตั้งแต่สองปีที่แล้ว แม่จะทำการห่อให้
วัน วัน
อ่า วันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะลง YouTube ให้นะ ไปติดตามกันในช่องเก้าอี้ Channel นะคะ สวัสดีค่ะ